วันนี้มาทำอะไรคะ
ทำงานปรับปรุงยกระดับสายส่ง 500 kV ท่าตะโกอยุธยา4วงจร3ครับ ช่วงเสาต้นที่ 99/2 ถึง 101/1 ครับ อันนี้เราเรียกว่าจุดตัดที่ 2 ครับ
Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay.
นี่เป็นการ morning talk ก่อนการทำงานช่วงเช้านะครับ เพื่อคุยทบทวนในเรื่องการทำงาน ให้มีความปลอดภัยทั้งก็มีการ เอ็กซ์ไซส์นิดหน่อยเพื่อให้มีการยืดเส้นยืดสายนะครับ
สวัสดีค่ะพี่เมย
ดีค่ะ
ตื่นเช้าไหมคะเมื่อเช้านี้
โอ้ยตื่นตั้งแต่นอนไม่หลับด้วย
ทำไมคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ยุทธศาสตร์ เพลงต้องมาแล้ว
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าว
A few minutes later.
จะมาดำเนินงานปรับปรุงยกระดับสายส่งนะครับ โครงการ ปรับปรุงยกระดับสายส่ง รถไฟทางคู่ลพบุรีปากน้ำโพนะครับ ก็เป็นจุด ที่2นะครับ ก็จะมีการตั้งเสา 4 ต้น ต้น tension 1 ต้นนะครับ แล้วก็ต้น subtension 2 ต้น โดยจะมี คู่ตรงกลางที่รถไฟลอดผ่านเป็นคู่ที่สูงที่สุดนะครับ
ถามหน่อยค่ะ แล้ว tension subtension นี่คืออะไรคะคือ
tension กับ subtension ถ้าเอาแบบชาวบ้านง่ายๆนะครับ tension ก็คือรับแรงดึงก็เหมือนคนช่วยกันดึงก็เหมือนกับเด็ก เล่น กระโดดเชือกจะมีคนดึง2คนก็คือฝั่งโน้นฝั่งนี้แล้วก็มันจะมี คล้องเชือกไว้แปลกๆมานั่นก็คือ tension ก็คือจะต้องดึงไว้คนนี้ดึงฝั่งนี้คนนู้นดึงฝั่งโน้น ส่วนสายส่งเราเพราะมันยาวมันจะมีต้น tension ทุกต้นก็ไม่ได้นะครับจะทำให้สิ้นเปลืองนะครับก็เลยเอาต้น subtension ก็เป็นจุดแขวนก็คือเป็นหิ้วเหมือนเราหิ้วน้ำตอนเวลาเราหิ้วน้ำสองฝั่งถ้าเป็น2วงจรก็คือหิ้วแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็น tension ต้องดึงแบบนี้ให้เข้าใจง่ายๆเพราะฉะนั้นต้น subtension ก็มีหน้าที่หิ้วอย่างเดียวไม่ต้องเป็นตัวหลักในการดึงนะครับซึ่งสายส่งเส้นนี้เป็นสายวงจร เดียวนะครับก็ถ้าเป็นเสานะครับจะเป็นง่ามหนังสติ๊กนะครับ สามารถโพสได้เลยนะครับนี่นะครับ
นี่นะคะ
ครับ เราจะทำการตั้งใหม่ 4 ต้นหรือ 2 ต้นต้นนี้เป็นต้นที่รื้อนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณกิติแฮ่ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ครับ ประดุจเทพครับ
อันแน่ หล่อไม่เบานะคะวันนี้
ไม่เบาประมาณเกือบ100 โลแล้วโอเค
ใช่
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
ถึงขั้นตอนเตรียมช่วง bottom part ขึ้นประกอบที่เสาต้นนี้นะครับ
บอก
แต่ว่าทางนี้ต้องรอ ปลดสายต้นนี้แอบไปทางขวามือก่อน งั้นเอาเสาลงไม่ได้
นี่นะคะคืออุปสรรคของเรา วันนี้ เราจ้างนักบินฝีมือดีนะคะจบสายการบินอะไรมาคะ
อ๋อสายการบิน โดนนะ
<laughs>
ฝึกมาครับฝึกมา ฝึกจากของเล่นก่อนครับ
ฝึกจากของเล่น นี่นะคะนักบินเราจ้างมาพิเศษเลยนะคะ อันนี้ สภาพอิดโรยกันทุกคนเลยนะคะ พี่หมีคะเหนื่อยไหมคะ
เมื่อยเบาๆหาหมอนวด
เมื่อย
รู้ไหมจ๊ะนายจ๊ะ รู้ไหมจ๊ะ
มาก็เอาเลยนะเราอะ
ทัวร์ไหมจ๊ะนายจ๊ะ นายจ๊ะทัวร์ไหมจ๊ะ
ในน้ำหนูอะ
เออไม่ใช่
ไม่ใช่
10 บาทนะจ๊ะนายจ๊ะโอ๊ย ไม่ต้องมาเก็บตังค์
สวัสดีค่ะพี่ตาล มาจากไหนคะวันนี้
มาจากกรุงเทพครับ
มาให้กำลังใจ
มา cheer up ทีมงานหน่อย
มีอะไรจะบอกกับทีมงานไหมคะ
ก็สู้ๆเสียสละในวันหยุดเพื่อภารกิจของทีมงานและหน่วยงาน
สู้
ๆสู้ๆสู้ๆ
สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีครับ
วัน นี้มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากบ้านครับ
มาจากบ้านที่กรุงเทพใช่ไหมคะ
มีหลายบ้านครับ
โอ๊ยมีบ้านไหนบ้างคะ
ครับก่อนนะ
นิ้วพอไหมคะนิ้วพอไหมคะเรามีอะไรจะฝากถึงทีมงานทุกคนไหมคะ
มีครับ ก็อยากให้ทุกคนทำงานให้ปลอดภัยนะอย่าข้ามขั้นตอนครับแล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิด -19 เนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะล้างแอลกอฮอล์ทำตามคุณทุกคนที่ทุ่มเท ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้หยุดกันเลยเนาะตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วเราขอบคุณทุกคนด้วย
A few minutes later.
ครับผมวรัตนสอนแสงสุวรรณนะครับ จะขอแจ้ง นำสายส่งเข้าระบบนะครับลาย 500 kV ท่าตะโกอยุธยา 4 วงจร 3 ครับ หน้างาน ปฏิบัติงานแล้วเสร็จ เครื่องจักร เคลียร์หน้างานเรียบร้อยครับแล้วก็ทีมงานคนลงจากเสาเรียบร้อยทั้งหมดครับ
ตอนนี้เป็นช่วงเที่ยงนะคะทุกคน ช่วงเที่ยง ก็จะเต็ม ร้านแบบนี้นะคะ นี่ค่ะชื่อร้านยโสธร100%นะ นักชิมระดับเทพ
ร้อนเลยครับ ร้อน
หมายถึง
หมูเนี่ยลวกหมดแล้ว
นี่นะคะแล้วก็
ตามด้วยหมูแดดเดียวครับ
สั้นๆร้อน
หมู โอเคค่ะ ตึงโป๊ะ
อร่อยครับร้านนี้ถ้าไปทานแถวนี้อย่าลืมครับร้านผสมพร100%
ใกล้หน้างานเราที่สุดแล้วค่ะ